อ๋อสวัสดีครับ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 เปิดตัวอย่างไวนะครับมาถึงเราเข้าภารกิจเลยครับ ตอนนี้มาถึง EP ที่ 9 แล้วอาจจะหายไปนานนิดนึงนะครับผม เนื่องจากว่าไมค์เสียนะฮะก็ ตอนนี้รู้สึกเสียงมันก้องๆนิดนึงนะเนื่องจากย้าย ห้อง stream นะครับผมก็ทำให้เสียงกล้องก็เลยไปแก้ปัญหามาตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับกลับมา stream ต่อ ตรงนี้คุ้นๆนะ
Philly, I'm at the marina.
คุ้นๆแบบนี้
Now, whatever happens, just don't bounce the sweet baby.
มันเรา เคยมา
What?
เหมือน เคยมาแบบ
The truck, don't damage it.
เหมือน ผ่านมาเล่นๆ น่ะ
Drive like there's a big bouncy baby Philly in the back.
ก็ยิงไป แล้วด้วย ใช่
Bouncing baby Philly.
ไอ้ตรงไหนที่ ถ้าเราแบบ
Got it.
ว่า
You're gonna make baby Philly cry.
เราบุกมาฆ่าไปแล้วถ้ามันไม่เกี่ยวกับ ภารกิจนี่
Just bring that truck back in one piece, okay, hero?
พวก ทหารมันเกิดใหม่หมดนะ
Bet those animals would do real damage out of their cages.
ต้อง เอามาฆ่าใหม่อีกรอบ1 2 3 4 5 6 6 คนมาหนึ่งนี่อะไรอ่ะ ทนาย เราจะค่อยๆ ฆ่าทีละคน ให้ชงอ่ะ
I'm good.
ไปหนึ่งไม่มีใครเห็น ต้องรอดูว่าตัวไหนเดินไปไกลๆแล้วก็จะค่อยๆ เก็บตัวนั้นไปก่อน เดี๋ยวเราจะรอให้ไอ้ ตัวนี้ไปตรงนู้นก่อน เราค่อยยิงจะได้ไม่มีคนเห็น โอ้มีคนโน้นที่คน นี่จระเข้ถ้าเรายิงจระเข้ก็จะหลุดออกมา เงี้ย คุณนายรับฝันดีอยู่ มันไอ้นู่นไปนู่นแล้วนี่ เรียบร้อยเราก็ต้องรีบเก็บมา ชัว วอดด็อกจัดการกูแล้ว เรียบร้อยออกสมบัติ ก็จะเหลือ2 คน 3 คน ถ้าเรายิงไอตัว missile ก่อนก็ไอตัวนี้ก็จะเห็นนะต้องรอให้ตัว missile เดินไปทางนู้นก่อนแล้วไม่ก็หันหลังมาก่อน เราค่อยเก็บไอตัวหัวหน้าก่อน ไง เงี้ยก็จะไม่มีใครเห็นก็รอให้ตัว missile เดินไปไกลๆ ท้าย Easy หมดแล้วเธอ ถ้าใครเคยเล่นHitman มาก่อนนะจะประมาณนี้ ภารกิจของฟิลลี่นะครับ คือให้มาขโมยรถบรรทุกนะฮะ ซึ่งเป็นรถบรรทุกอาวุธ ไง เอ๊ะ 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 เอ๊ะทำไมใน map มันขึ้นสีเหลือง มันมีตัวหนึ่ง ไหนวะ อ๋อ อุ้ยโอ้โหชุดหนักด้วย นี่ยิงเข้าเหรอเนี่ย เผื่อยิงไม่เข้านะ ต้อง stealth รอ
Good night.
คุณนาย คุณนาย ชิวๆนะฮะเป็นนี้ ครับเก็บของให้หมด ภาคนี้ก็การเก็บของนี่คือเราต้องเก็บพวกเศษเนี่ยจากในแต่ละที่นะฮะมา อัปเดต แต่ว่าถ้าเป็น ในภาคก่อนๆเนี่ย เราจะต้องไปล่าสัตว์ ไปฆ่าพวก แบบกวางบ้างอะไรบ้างนะเพื่อมาเอามาอัพปืนอัพของอะไรอย่างนี้ซึ่งก็ ประหยัดเวลาดีนะเพราะเวลาสมัยก่อนตอนผมต้องไปล่าสัตว์มันก็ค่อนข้างจะเสียเวลาอยู่นะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราขับรถไปส่งที่ ฟิลลี่ก่อนนะครับ ถึงแววนะครับ ดูดิว่ามีอาวุธอะไรให้เราหรือเปล่า
Circula, circula.
มาแล้ว
The hero returns.
Yeah, and the hero needs room.
คุณกล
Pinga.
อ้าว
What is happening here?
อะไร โฟม
Philly magic, babe.
Yeah, I almost died for packing foam.
No.
ไปเอาโฟมมาเนี่ย
White gold.
ทองคำขาวคืออะไรวะ
Hard to get. Burns like a motherfucker.
อ๋อน่าจะเอาไปประดิษฐ์อะไรสักอย่างอ่ะ
Everything got another purpose, hero. Even you.
How many times are we gonna bail them out, Papa? When does it end?
อะไรฮะ
Camila, this is family.
นี่แหละครอบครัว
I say we cut our losses.
นะ เรายอมเสียไปเถอะ
Well, you don't get a say because this isn't your fucking camp.
แต่ไม่มีสิทธิ์พูดอย่างนั้น นี่ไม่ใช่แคมป์ของแก
What's going on?
อะไรขึ้น
Jose got our people. He's gonna hand them in Verdera Square.
โฮเซ่จับคนเรา อีกแล้ว
Their own fucking fault they got cut.
No,
ไม่
it's your fault.
พอพี่ตรง แกครับ
How many times have I told you they need to learn what it is to be a guerrilla from us?
จะบอกกี่ ครั้ง แล้วต้องเรียนรู้ วิธีของโกริยา
But you never listen.
แต่แก ไม่เคยฟัง
To get faith,
ผม ไว้ใจ
you have to give it.
ต้องแลก ด้วยความไว้ใจ
I don't like it.
So what? We're just going to leave them behind?
ยังไงจะทิ้งไว้ดื้อๆกันเลยเห รอ
Mierda, I know what that's like.
คือลูกสาวไอ้คามิล่านี่จะ
Small pack.
ประมาณว่า
Us five. We go in, grab our people, kill whoever gets in our way.
สายบู๊ แต่แบบว่าไม่ค่อยไป ช่วยคนนะคือแบบไม่ใช้ใจอ่ะไม่ใช้
Jose's going to have military. We will need eyes on them.
Well, the church got a bell tower.
ใจในการ
You can see everything from there.
บริหารคนนะ ไม่เหมือนพ่อ
Stay the night in the tower before the execution. Don't want anyone seeing you get up there.
Got just the thing for you, Hiro. Philly rifle with a high power scope.
ว้าให้ปืนไรเฟิล เนี่ย
I'll plant the gun.
เดี๋ยวปืนผมซ่อน
Miguel, me, and Camila at the square.
ให้
Philly waits at the radio tower. And
เดี๋ยวไปรอที่หอ
no cell phones.
งานสไนนี้ยังก็รู้เลยงานเรา
Monteros hasta el final, Camila.
มาเอาเลยบินมาแล้วภาคนี้ดีอย่างนึงนะ
Carlos,
ครับคือเราเวลาเรา
meet me at the church. Oye, it's Miguel. Miguel?
fast travel เนี่ย
Where's Carlos?
เราสามารถบินมา เลย
He's busy.
ได้ นะครับไม่เหมือนภาคก่อนๆภาคก่อนต้อง
Can you get to the bell tower? I think so. Good. I left the rifle up there for you.
วาร์ปไป ท
Stay low.
ี่
Don't let the soldiers see you.
save ฐาน
Okay.
ใกล้ๆแล้ว ก็ขับรถมาแต่ภาคนี้บินมาได้ก็ทำให้เราค่อนข้างประหยัดเวลาในการเดินทางไปเยอะว่าภาคนี้
Suerte, my friend.
map แบบใหญ่จริงๆใหญ่มากนี่เล่นมา 9 EP แล้วยังรู้สึกยังเล่นไปไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะเล่นเต็มนี่ไม่รู้กี่ EP นะเรียบร้อยเข้าประจำที่คือตอนแรกผมก็กะว่าจะเล่นไปแบบว่าแล้วก็อัดแบบอัดทุกอย่างเลย quest หลัก quest รองอะไรเงี้ยให้คนดูได้ดูกันแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะมีประมาณเกือบ100 ตอนได้ <laughs> ยาวมากจริงก็เลยเอาเฉพาะ
We are in position.
quest หลักๆละกันนะ quest เสริม
Okay, Jefe, I'm here.
บางทีมันก็ไร้สาระเลยแล้ว
I'll keep the engine running.
ก็ตัดไปเอาแล้วนี่คือเอโฮเซ่ที่เราไปเจอที่เกาะหนึ่งตอนนั้นที่เราไป
Suerte. Got eyes on Jose.
กันสองคนกับ คามิล่า
No shoot until I say.
Hello, Yarans!
สายชา ยาล่า
You honor me today with your presence,
การมาของท่านเป็นเกียรติแก่ฉัน
just as I
ฉันมาเพื่อให้เกียรติท่าน
honor you with mine. These
คนพวก นี้คือยารันปลอม
are the fake Yarans, and they have no place here in our paradise!
และไม่มีที่สำหรับพวกมัน ในดินแดนสวรรค์ของเรา เอ๊ะอ๋อนี่มันน้องชาย
Cojones.
นักวิทยาศาสตร์นะที่เราไปเจอ
As punishment for their crimes,
มา แต่ว่ามันโดนจับได้ฮะ
they will be hanged from the barrel of Yara's might.
เอาแล้วกงเก่งกงเก่ง
What's our move, Carlos?
จะเอาไง
Carlos!
ยิงเลยไหมเอารออะไรอ่ะยิงเลยไหมยิงเลยไหมเอายิงไหมเอ้ยโอ้โหปืนระเบิดโอ้โหโอ้โห เอาคาเมล่าเปิดแล้ว โอ้เขาให้ ไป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  โอ้โหโอ้โห ปั๊บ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 โอเค โอ้คาเมล่ากูลุยเดียว นี่เป็นไงไม่หาที่ ไม่หาที่กำบังด้วย โค้เขาให้
Casi te pierdo, cabrón.
เหมือนระเบิดเลยอะ แต่อยู่ที่มือไอ้คนน้องชายอะ
The tower, you idiots!
ผมเห็นเราแล้วโอ้โอ้ กระโดดเลยครับ นี่ไงระเบิดจริงด้วย โชะ โอ้โห ป๊าป๊าแทนที่ป๊าป๊าจะปาระเบิดป๊าป๊ากับ <laughs> โยนลูกทิ้งแล้วก็ ขี่ม้าเอาระเบิดไปด้วย ทำไมป๊าป๊าไม่ปาระเบิดทิ้งไป เอาแล้ว เราน่าจะโดนล้อมนะ น่าจะต้องฝ่าวงล้อมออกไป
Ale's gonna die here. We need to move.
อะไรตายถ้าเราไม่รีบไป
Espada!
อ่ะ มันชื่ออะไรเนี่ย เอสปาด้า
I got him.
อ๋อไม่ใช่เอสปาด้าเป็นฉายา
You cover me, understand?
ยังช็อกอยู่ครับเสียป๊าป๊าไป
Here, boy.
Daddy, we gotta get him the fuck out of here!
อ้าวมาโอ้โห รถถัง
I got him!
They just keep coming!
เตรียม RPG ไว้แล้ว นี่มาไหนวะนี่ไง โอ้โหแม่งแทบไม่ ตกสะเทือนเลย ไงเนี่ยต้องระเบิดรถถังเหรอ มา ต้อง โอ้โหวันที่สองต้องยิงนะจะ4 นัดวันเนี้ย มันมีกระสุนกี่นัดเนี่ย มี5 นัดเอามา3โอ้โหไม่ อ่ะอีกนัดหนึ่งมา โอ้เอ้าไม่ระเบิดอีก เช็ดหมดเลย5 นัด มา เรียบร้อยอะไรไงต่อ มาชาร์จ ไม่มีใครมา ขอบู แต่ไม่มีคนมา ทำอะไรเนี่ย อ้าวเขาไม่ได้ด้วยอ๋อ ตกใจดูบั๊ก แบกอเลฮันโดไปยังที่ปลอดภัยก่อนที่เขาจะตาย
I can get in.
ไปทาง ไหนอะ
This place is hotter than the Devil's Balls.
อ๋อไปทางนี้โอ
I got Alejandro. He's hurt bad.
Okay, meet me at the radio tower.
้ เราไปยิง
Okay.
แล้วถังนาน โย่โย่ โย่ โย่ อ่ะโย่คนละนัดคนละนัด มา วิ่งนำสิเป็นคนนำไม่ใช่เหรอ โอ้พอตอนนี้เราเก็บไปแล้ว
Shit.
Make these cabrones pay!
ถ้าถามว่าถ้ายังไม่เก็บ จะเก็บไหมเก็บสิ ไหนอะเดินนำไปสิ เที่ยวนี่ไป ไป เที่ยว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 โอ้โหไอ้ทีนี้ โอ้โห ต้นไม้ฟ้าตาย ไปครับครับมา อ้าวให้ทอด ทางไหนอ่ะอันนี้มาอามิโกมาแล้ว โอ้โหเกือบยิงเกือบ เจาะ เกือบยิงผู้เดียวกันเอง โอ้โหเปลี่ยนกระสุนด้วยมือเดียวเอาทำอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ ไออเลฮันโดจะตายอยู่แล้วเฮ้ย โอ้ เลือดไออเลฮันโดเหลือ 20% แล้ว ไปเร็ว ไปเร็วนั่น นี่ถ้าเป็นเรื่องจริงไอ
Almost there.
ชื่ออะไรคามิล่าตายไปแล้ว วิ่งขวางทางปืนงี้ ไป โอ้ชุบ นี่เปลี่ยนกระสุนด้วยมือเดียว ตายโอ้โห บางทางปืนมาก ทางไหน เร็วๆไอเลฮันโดมันจะตายแล้วเนี่ยเลือดมันเหลือ 10% เนี่ย ไหนอะ เอาร้อนไป
Come on, come on, let's go!
มาแล้ว
Apúrense!
โอ้แล้วมึงไม่มี
Let's get the fuck out of here!
รถแรงๆกว่านี้เหรอ
Come on, let's go now!
เอารถขยะมา
Let's move, Hero!
โอ้
Go, Philly, go!
ได้ปืนสั้นแล้ว มาลุยกันเลย เชดมาจับไปหนึ่ง มาทางไหน อีก
I see them!
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาโอ้ ชิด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  เมื่อกี้ที่ไม่ยิงนี่ผมว่า มันเข้ามาใกล้มากเกินนะถ้าผมยิงนี่น่า จะระเบิดเราด้วยนะ มันไม่ขึ้นรถอ่ะ ยืนมองอ่ะ มาแล้วมันมาแล้ว คาร์ลอสอยู่ไหน
We lost him!
คาร์ลอสคือไอคนที่ให้ละที่เอาปืนมาวางให้เราใช่ไหม มา โอ้ชิบหายแล้วโดน ปืน นี่โอ้โห จะปืนไฟฟ้าคว่ำเลย มา คือปืนไฟฟ้าแรงมัน ระยะมันใกล้นะ อ๋อเร็ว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 โอ้โหเชี่ยนี่ไปดีครับ ไอ้นี่ตายเฉย โอ้ โอ้ เพื่อนเลือด ป้าพึ่มพำพึ่มพำโอ้ เรียบร้อย สวัสดีครับโอ้จากไหนวะเนี่ย มอไซค์ไหนคันไหน
Stay with me, Ale. Stay with me.
ไม่มา นี่แหละโอ้โหไอ้นี่วิ่งมาดี มาอีกคัน ไหนอะอ๋อนี่ โอ้ไกลไป ยิงโดนไหมนี่ ลอง ลองโอ้ไม่โดน ลองเรียบร้อย คือไอ้วิสายแม่ง มันโค้งอ่ะ โอ้โหอันนี้ไม่ถึงอีกอ๋อจะตายแล้ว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 โอ้ โอ้ตายตายเอากูตายเอาเฮลิคอปเตอร์ไปอีกเอา ไม่โดนอีก โอ้โหแล้วจะยิงโอ้โห แม่ง เล็งโคตรจะยาก เดี๋ยว มันหลบ มันจะยิงยังไง รอบอีกเอา โอ้โหตาย ตายไหม ไม่โดนอีกโอ้โห โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้โหเริ่มยิงตายแล้ว เรียบร้อยโอ้โหแม่ง ก็จะโดน ไหนกองหนุนบอกกองหนุนมาแล้ว นี่กองหนุน แล้วก็ป๋องสองคัน เรียบร้อยนี่ผ่านแล้วใช่ไหม
What the fuck happened to you, Danny? You were supposed to cover up.
The rifle jammed. Miguel left me a defective gun.
เสียฉัน
I knew we couldn't.
กะแล้วชิบหายนั่น
They knew we were coming. The whole thing was a setup.
มันกับดักพวกมันรู้เราจะมา แสดงว่าไอ้คาร์ลอสนี่มันหักหลังเรา มา
Stay with me, hermanito.
Dale, dale!
Get him on the table.
อ๋อ
Is he breathing?
His heart stopped.
จะหยุดเต้นไปแล้ว
Hang on, Ale.
ใจไว้อาเล นี่ไอ้นี้แน่นอน หักหลังใช่ไหม
Philly?
Give me a minute!
Whatever you're thinking, Camila, don't.
คิดอะไรคามิลาหยุดเลย
How do you know it wasn't your brother?
รู้ได้ไงน้องชายแก
We already know he's a fucking traitor.
รู้มันทรยศ
What about Philly?
แล้วฟิลี่อีก
He's the one who knows explosives.
ไอ้นี่มันรู้เรื่องระเบิดที่สุดแล้วโอ้
Espada!
เอสปาดา
You saved your papa, but didn't think once to save me.
แกช่วย ชีวิตพ่อแกไว้ แต่แกไม่คิดจะไป ช่วยฉันเลย
You left me to die in that fucking camp.
แกทิ้งให้ ฉันตายในค่ายนั้น ยังไม่เอาคืนจริง
Philly, I think we're losing him.
โอ้โหไอ้นี่
You think your papa had it bad?
แกคิดพ่อแกโดนหนักแล้วเหรอ
Think of what Jose can do to a man
เราดูซิโฮเทมันทำอะไรบ้าง เวลามันมีเวลา
when he has the time.
ถ้ามันมีเวลา
Stand back, Hiro!
โอ้ย โอ้โหแผล
I could have given up this whole fucking camp, but I didn't.
ครับหัวใจ
Fucking Monteros.
ช่างมันเตโล
We're all dead, Camila.
พวกเราตายกันหมดแน่คามิล่า
Castillo's already won.
คาสิโยชนะแล้ว โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยฟื้นแล้ว
He's breathing! Espada!
เรียบนอนไปแล้วณสนามยิงปืนส่วนบุคคล private firing range
Balance your stance.
range ไม่ใช่ range
A lion finds calm
รักษาสมดุลให้ดี สิงโตมันจะเยือกเย็น เสมอก่อนลงมือฆ่า
before the kill.
Sí, papá.
ครับพ่อ
Fire, mijo!
ปังไม่โดน
Ah, qué bien, uncle.
อันนี้คือไอโฮเซ่อะใช่
<laughs> By now you have heard of our great victory in the West. Carlos Montero is dead.
ในภาคตะวันตกคาร์ลอสมอนเตโรตายแล้ว
His guerrillas on the run. The tobacco fields
ทีมเกาหลีมันแตกกระเจิงไล่ยาสูบกลายเป็นของเรา
secure. Fire!
นี่ ไม่ โดน
Come mira, give me that.
นี่
Bien.
ดี
Bien.
ดี
Your cousin
ญาติแกอยากได้คำชมแหละดิเอโก้
seeks praise, Diego.
เอโก้คือลูก
If I knew his plan, I would have told him
ถ้าฉัน รู้แผนของเขาก่อนฉันคงบอกไปแต่แร
that the Montero roots run deep in the farmlands.
กว่า พวกมอนเตโรมันหยั่งรากลึกลงในฟาร์มมา
200 years.
200 ปีแล้ว
Uncle, I was trying to surprise you.
Diego,
เดโก้
how many
ลุงแก
of your uncle's soldiers come from the farmlands?
มีทหารที่มาจากเขตฟาร์มสักเท่าไหร่
80%, Papa.
80% ครับดี
Correct. And now
แล้วตอนนี้
he has made a martyr of the most famous Montero.
เขาได้เอาชีวิตของ มอนเตโรที่คนนับถือมากที่สุดไปทิ้ง
<laughs> Let's see how many of his soldiers
มาดูกัน ว่า ตอนนี้มีทหารของเขากี่คน
want to rebuild paradise now.
ที่อยากจะบูรณะแดน สวรรค์ขึ้นมาใหม่
Por favor. Hey.
You killed my son's last bird.
อ่ะ
Run.
Run.
What?
What?
Run.
Run ไป โอ้โห แม่นแม่นขึ้นมาซะอย่างนั้น
Mentilo.
เวนเตโลเอาละทุกคนก็สำหรับ EP นี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาตามต่อกันใน EP ต่อไปนะครับว่าเราจะไปตามแก้แค้นให้ป๊าป๊ายังไงต่อสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับเจอกัน EP หน้าครับ บ๊ายบาย